สิพาพี่น้องมาเฮ็ด บ่วง ดักจอนฟอนนะครับ หรือดัก พังพอนนะครับสำหรับ ท่านใดสนใจก็เบิ่งนำบ่าวบ้านไร่ได้นะครับเนาะ หรือว่าสิไปดักหนู ก็ได้นะครับ อุปกรณ์เราก็สิมีคันไม้นะครับเป็นหลักแล้วก็ เชือกนะครับยาง เป็นยางวงน้อยก็ได้ครับหรือยางจั่งซี้ก็ได้ยางวงน้อยก็สิ ดีดเร็วกว่ากัน แล้วก็เป็นตะปูตะปูน้อย เป็นตะปู นิ้วนะครับบ่อยากให้ตะปูใหญ่เป็นตะปูนิ้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ ผ่าไม้กันเลยนะครับ ว่าสิจั่งใด ไม้นะครับเราก็เหลา เหลาก็ยังคันบ่วงทั่วไปนี่แหละเหลาปุ๊บ เหลาเหลาเหลาครับ แหลมแหลมครับให้มันแหลมปุ๊บจักหน่อย บาดนี้ อยากให้ยาวประมาณ50เซนนะครับเอา50เซนเพราะว่าจนฟอนนี่มันสิ ตัวใหญ่แล้วก็แฮงมันหลายนะครับ บาดนี้50เซนแล้ว ยังมาบัก บักตรงข้อ บักปุ๊บ บักแล้วก็ กรีด มาจักหน่อยครับกรีดมาจักหน่อย กรีดเป๊ะๆมาจาก มาหา หม้องแหลมๆมันนะครับ กรีดมาปุ๊บ บัก บักหัวมันครับเพื่อที่เราสิมัดเชือกมัดยางใส่ นะครับ แล้วก็ห่างมาอีกประมาณ เท่าใด2เซนนะครับแล้วก็บัก บักล้อมอีกนะครับ พี่น้องก็ ประมาณ2นิ้วเจาะครับเจาะ เจาะรูที่หนึ่งประมาณ2นิ้วเจาะรูที่สองนะครับ เมื่อเจาะแล้ว แล้วก็เซ็ต ยางดีดอันนี้ เอายางมาใส่นี่ปลายมาหากกมันนี่ เดี๋ยวบ่าวไร่สิพาเฮ็ด ก็ลนไฟลนหยังให้มันแข็งนะครับ ประมาณ50เซนเพราะว่าจอนฟอนนี่มัน ค่อนข้างสิแรงแล้วก็ตัวใหญ่นะครับหรือสิไปดักหนูก็ได้คือกัน เอาเดี๋ยวมา เริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับ ส่วนเชือกก็สิมีเชือกไนลอน เชือกไนลอน เส้นน้อยพร้อมนะครับอย่าลืมเส้นน้อยพร้อม เส้นน้อยแล้วก็เส้นใหญ่เส้นใหญ่ก็สิอยู่ดี เส้นน้อยนี่เราสิมาตรงนี้ก่อนครับนี่ ตรงที่บัก เอิ้นว่าเฮ็ดร่องไว้เนาะบ่ให้เชือกมันหลุดนะครับนะ เอามัด มัดก่อนครับ มัดตามเอาบันไลนะครับ มัดให้มันอยู่ในร่อง มัดตาย มัดตายแล้วครับ อย่าให้มันหลุดได้ เรียกมัดตายไปก่อน อย่าให้มันหลุดได้ ตัวนี้สำคัญครับ ตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้ลักษณะนี้แล้ว อันนี้มัดตายคือกันครับ แต่ว่าให้มันเป็นบ่วงน้อยๆ ปึ๊บ ประมาณนี้ บ่ต้องดึงสุด บ่ต้องดึงสุดครับ แล้วก็มัดอีกทบหนึ่ง เพื่อกันมันหลุด เอาไฟลนปลาย ลนอย่าให้มันไหม้หมดเด้อครับ ลน เนี่ย มันเป็นห่วงจั่งซี้ อันนี้ก็สิรูดบ่ได้ เพราะว่ามันคาตรง เอิ้นว่าเฮ็ดร่องไว้ ที่เราเฮ็ดบักไว้ มันสิรูดบ่ได้ เฮ็ดมาทางบักนี่เด้อครับเด้อ ห่วง เฮ็ดห่วงไว้จั่งซี้ จากนั้นยางครับ ยาง เอามัดยางใส่นี่ มัดวิธีใดก็ได้ครับ ให้มันอยู่ อาจจะใช้เชือกนี่ซอยก็ได้ แต่ว่าถ้ายางรถมันก็สิดีดดีครับ มัดหลักการเป็นคล้ายๆ กับมัดทบมวย โอ้ มัดเงื่อนนะครับ ครับ อย่าให้มันเลื่อน เอาทางข้าง เบิ่งทางข้างก็ได้ครับ จั่งง่าย จั่งใกล้ แล้วก็มัดใส่กับปลายไม้ มัดให้มันอยู่ทางบักเลยครับ ทางไหลไป มัดให้มันอยู่กับปลายบ่วงเรา มัดเงื่อนด้วยกันล่ะครับ มันจั่งสิอยู่ ถ้าบ่มัดเงื่อนมันบ่อยู่ เพราะว่ามันแฮง ไฟจุดนิดนึงครับ มันยาว มันยาวก็ตัดเผื่อเลยครับ เผื่อเรามัดธง มัด จะสิหมายได้ แบบนี้บ่าวบ้านไร่ไปลองแล้วครับ เชือกดีกัน เอาแน่นๆครับ ดึงแน่นๆ ข้างล่างนี่ มัดคือกันครับ เอาอีกเชือกมัดให้มันแน่นคือกัน เมื่อมัดแล้วนะครับ มัดแล้ว มัดเรียบร้อยปุ๊บ ให้พี่น้องไล่ลงมา ให้ดึงยางมาตึงๆ มันตึง ตึงของพี่น้องนะครับ ตึง ตึงไว้ก็ระวังนะครับ ระวังมันดีดเจ้าของ ประมาณนี้ครับ ให้มัดตะปู ตะปูหน่อย ให้เป็นเงื่อนให้กันครับ ยังสิอยู่ อันนี้บ่าวบ้านไร่ไปเอามากินหลายแล้วครับนี่ จนฟ้อนทั้งจนฟ้อนทั้งหนู อันนี้มัดเงื่อนพิรอด ปึ๊บ เขาก็ดึงมาอีกครับ เอาเสียตะปูนี่เกาะ เกาะครับ ขอที่เขาบักไว้ จะฟ้าวเกาะครับ ดึงเอาไว้ก่อน ดึงไว้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ไล่ลงมา ประมาณสุดนี่ ไล่ลงมาครับ ไล่ลงมา ก็เฮ็ดเป็นบ่วงไว้ ให้ดึงมาเกาะ มัดเป็นเงื่อนไว้แล้วแม่นบ่ครับ ปึ๊บ ให้พี่น้อง มัดเป็นตะปูใส่แล้วแม่นบ่ ให้เอามาอีกประมาณนิ้วหนึ่ง ขอดครับ ขอด ปกติก็ต้องตัดเชือกเด้ บ่ได้ตัด ประมาณข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งให้ขอดไว้เลย ข้อหนึ่งสองข้อก็ได้ครับ ประมาณนี้ ขอดไว้ปุ๊บ เห็นบ่ เราขอดแล้วก็ตะปูเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ดึงมาเผื่อไปเลย สุดไม้ครับ เพื่อความสะดวกเราตัดเลยครับ ตัด ยังเฮ็ดง่าย คันมันอยู่ในม้วนมันเฮ็ดยากครับ เชือกประมาณนี้เนาะ บาดนี้เราเอาปลายเชือก ปลายเชือกไนลอนนี่ สอดเข้าห่วง สอดเข้าห่วงตัวนี้ ดึงครับ ปึ๊บ เชือกอยู่ในห่วง อยู่ประมาณนี้ครับนี่ อยู่ประมาณนี้ ปึ๊บ ดึงมันเห็นบ่ ไปช้าๆ นำกัน เบิ่งช้าๆ นำกันพี่น้อง สิเห็นบ่ อย่าฟ้าวเฮ็ดหยังครับ ปล่อยไว้ก่อน ดึงยางมา ดึงยางมา ปึ๊บ มาเกาะ ดึงยางมาเกาะกับตะปู ดึงยางมาเกาะกับตะ ดึงตะปูมาเกาะกับบักที่เราบักไว้ กดไว้ดีๆ ครับ มันสิดีด ระวังดีดตาเจ้าของครับ ปึ๊บ ตะปูมันบ่อยู่แม่นบ่ เห็นบ่วงเชือกนี่บ่ครับ เห็นขอดเชือกนี่บ่ เฮาดึงขอดเชือกนี่ขึ้น ดึงขึ้นมาก่อน เพราะว่ามันบังปลายตะปูเฮา เฮาเอาเชือก อันนี้คือบ่าวบ้านไร่มัด บ่าวบ้านไร่มัดใกล้บักโพด แล้วเราก็เอาอันห่วงที่เราเฮ็ดไว้นี่ เอาล็อกปลายตะปูไว้ แต่ว่าต้องดึงขอดขึ้นมาก่อนนะครับ ดึงขอดมาไกลๆ เลยนี่ ที่เราขอดไว้นี่ ดึงมาไกลๆ เลย แล้วก็เอาบ่วงที่เราเฮ็ดไว้นี่ เกาะกับปลายตะปูไว้ ถ้าเราเฮ็ดบ่วงใหญ่ มันสิหลุดครับนะ เนาะ เฮ็ดบ่วงใหญ่มันสิหลุด เราต้องเฮ็ดบ่วงน้อยๆ ต้องเฮ็ดบ่วงน้อยๆ ครับ เอา ต่อกันเลยครับ หลังจากที่ได้แก้ไขห่วงนี้แล้วครับนี่ ห่วงนี้มันใหญ่ ก็เลยเฮ็ดห่วงหน่อยครับ มันเจาะ มันบักเจาะ เพราะตะปูมันยาว บ่ได้วัดเบิ่งตะปูนะครับเมื่อกี้นี้ หลังจากนั้นเราก็ดึงตะปูมาใส่บักนี้ไว้ ใส่บักไว้แล้วบ่ครับ ใส่บักไว้แล้ว ใส่บักจั่งซี้ ระวังมันดีดตาเจ้าของนะครับ แล้วก็คมไว้ก่อน เอานิ้วโป้คมไว้ จากนั้นเราก็ดึงขอนี่ขึ้น ปึ๊บ แล้วก็เอาปลายตะปูนะครับ เอาปลายตะปูเด้ เอาแต่ปลายมันเด้ ใส่ห่วงเราเฮ็ดไว้ เฮ็ดจุๆ ไว้ เฮ็ดให้มันอยู่ บ่ต้องเอาไปใส่ฮอดกลางๆ ตะปูครับ ใส่ตรงปลายตะปูมันจิ้วๆ มันน่ะ นี่ เป็นประมาณนี้ อยู่ลักษณะนี้ แล้วห่วงนี่บ่ต้องไปดึงคืน เอาไว้จั่งซี้ จากนั้นมาเบิ่งปลายเชือก ปลายในเชือกนี่เผื่อไว้ยาวเลยเด้อพี่น้อง เผื่อยาวๆ เลย สอดเข้ารูเทิง อันนี้เราอาจจะใช้สว่านเจาะ สว่านน้อยเจาะ สอดแล้วก็กลับทางครับ มาพี้ ปึ๊บ ปึ๊บ มานี่ ปึ๊บ ค่อยๆ ดึง อย่าดึงแฮง อันนี้มันได้จั่งซี้ก็ซ่างมัน ปึ๊บ แล้วก็สอดขึ้นรูที่สอง รูใต้ ปึ๊บ ถึงเวลาเฮ็ดบ่วงแล้วพี่น้อง เฮ็ดบ่วง พี่น้องสิเอาบ่วงใหญ่ส่ำใด สิเอาบ่วงส่ำใดครับ พี่น้องสิเอาบ่วง เอาสิเอาบ่วงงามมาเลยก็ได้ครับ ค่อยเอามือรีดเอา เอาบ่วงประมาณนี้บ่ ถ้าบ่วงประมาณนี้นะครับ เราก็แต่งให้ดีงามๆนะครับ แล้วก็ขอดตรงนี้นะครับ ขอดรูใต้นี่ครับ เราวัดแล้วเราก็ขอด ปึ๊บ ปึ๊บ ขอดไปประมาณนี้ครับ ประมาณบ่าวบ้านไร่เฮ็ดนี่นะครับ จากนั้นก็จูดไฟถิ่ม ตัดออกนะครับ ตัดออกเลย ตัวนี้ทำยาก ทำยากอยู่ครับ แต่ว่าก็ติดดี ติดชัวร์กัน อันนี้บ่วงดีดแบบใหม่นะครับ บ่าวบ้านไร่ลองแล้วได้อีหลีนะครับ บ่วงก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ หลักการทำงานนั่น ง่ายๆครับ ง่ายๆ พี่น้องเอาไปหางอยู่ทางหนูก็ได้นะครับ ดักหนูก็ได้นะครับนี่ เฮ็ดบ่วงพอเชือกเฮ็ดได้งามนะครับ อันนี้ตะปูเกาะมานี่ ปลายเกาะ มันบ่ยากครับ ถ้าเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดบ่ยากเลย สำหรับผู้ที่เพิ่นรู้จักทางจอมฟอน พังพอน ก็สิไปหางได้คือกันนะครับเนาะ หางหนูพุกเฮาก็ได้คือกัน ให้หนูกันบ่ครับ หนูสิแล่นเข้ามานี่แม่นบ่ แล่นเข้ามานี่ปึ๊บ จะแล่นไป บัดนี้เชือกตัวนี้สิดึงมาจั่งซี้ครับ ไปเบิ่งสังเกตขอดนะครับ ที่ขอดไว้ มันสิมาดึงตรงปลายตะปู ดึงอัน นี่ครับ นี่ดึงซี้บ่ ปึ๊บ ยางก็สิดีด ปึ๊บ อันนี้ตะปูดีดออกนะครับ เมื่อยางดีดปึ๊บ ยางสิดีดคือจั่งซี้ หนูก็สิฮัดคอหนูจั่งซี้ครับพี่น้อง ยางในรถมันยืดหยุ่นบ่ค่อยดี มันมีขีดจำกัดมันยางในรถ อยากให้พี่น้องเอายางวงน้อยจะดีกว่าครับ ยางวงน้อยสิดีกว่า อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วพี่น้อง สำหรับผู้ใดสิเอาไปเป็นตัวอย่างก็บ่ได้ว่านะครับเนาะ อันนี้บ่าวบ้านไร่เฮ็ดเป็นตัวอย่าง <coughs> เอาไปง่าย <coughs> เก็บง่าย พกพาง่าย ดักก็ง่ายนะครับ เอาแค่ดึงลงมาแล้วก็ใส่ไว้ อาจสิใช้แฮงนิดนึงนะครับ ปึ๊บ จั่งซี้ปึ๊บ ใส่ขวางซี้เนาะ ก็ระวังตะปูพร้อมนะครับ เอามาใส่ได้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เราไล่ๆเชือกไปจั่งซี้ครับ ไล่ๆเชือกไป คืออยากให้มันลั่นเร็วก็เอาข้อไว้ใกล้ๆปลายตะปูครับ ค่อยๆจั่งซี้ เอาใส่ปลายตะปูเด้อ บ่แม่นใส่กลางตะปูเด้อ ใส่หม่องกิ่วๆมันน่ะ นี่ เอาข้อไว้ปลายจั่งซี้ครับ ปึ๊บ นี่ เอาจูไว้จั่งซี้เลย เวลาหนูถืกปึ๊บ มันก็สิลั่นปักเลยนะครับ นี่ หางมอๆจั่งซี้ครับ เนี่ยถือว่าได้ครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานี่ อึ๊บ ค่อยๆดึงอย่าดึงแฮงดึงแฮงมันสิ หลุดใส่มือเรา อันนี้ครับบ่วงดีด บ่วงดีดแบบใหม่ครับ หนูก็จะไปจั่งซี้บ่ครับหรือจนฟ้อนหรือ หนูพุกใหญ่จั่งซี้ปึ๊บดีดปึ๊บมันจะหูดปึ๊บทันทีเลยครับจั่งซี้ ปิดแอ่งแก้งเลยครับนี่ไปบ่ได้เลยไปบ่ได้เลยพี่น้อง อันนี้ยางในรถมันสิยืดหยุ่นบ่ค่อยดีปานใดอยากให้พี่น้องเอายางวงน้อย มาให้เป็นช่วงเป็นช่วงมาถักต่อกันอันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับ